อาณาจักรได่โก๋วเวียตเนี่ยถือเป็นรากฐานสำคัญของชนชาติเวียดนามในประวัติศาสตร์ยุคต้น ซึ่งอาณาจักรได่โก๋วเวียตเนี่ยถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อปีค.ศ. 968 ซึ่งเป็นช่วงสิ้นสุดยุคที่เวียดนามเนี่ยถูกปกครองโดยจีนราชวงศ์ถัง แล้วก็ก่อตั้งอาณาจักรขึ้นมาโดยพระเจ้าดิงโบหลิง ที่สามารถรวมผู้คนแล้วก็ปราบปรามหัวเมืองต่างๆได้สำเร็จ โดยการประกาศเอกราชแล้วก็ตั้งราชธานีขึ้นที่หวาลู ในแคว้นนิ่งบิงทางตอนเหนือของเวียดนาม นับเป็นการสถาปนารัฐเอกราชขึ้นในชื่อไดโกเวียด แล้วก็เป็นหมุดหมายสำคัญที่ทำให้เวียดนามเนี่ยเริ่มมีอัตลักษณ์เป็นของตนเองขึ้นมา จนมาถึงปีคศ 1054 จักรพรรดิหลีแถงตง ได้เปลี่ยนชื่ออาณาจักรเป็นไดเวียด เพื่อแสดงถึงการเป็นรัฐที่มีอำนาจเข้มแข็งขึ้น แล้วก็มีสถานะเทียบเท่ากับมหาอำนาจอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังมีโครงสร้างการปกครองแบบจักรพรรดิ แต่ว่าก็ยังมีการส่งบรรณาการให้แก่จีนเพื่อรักษาความสัมพันธ์ทางการเมืองแล้วก็การค้าเอาไว้อยู่ และยังมีรากฐานวัฒนธรรมมาจากจีนที่มาผสมกับวัฒนธรรมพื้นเมืองเวียดนาม ซึ่งช่วงที่อาณาจักรไดเวียดรุ่งเรืองที่สุดเนี่ยอยู่ในช่วงรัชสมัยราชวงศ์หลี ในช่วงปีคศ 1009 ถึง 1225 ซึ่งราชวงศ์หลีเนี่ยก็เป็นราชวงศ์ที่2เท่านั้น หลังจากการสถาปนาของดิงโบหลิง และได้ทำการย้ายราชธานีจากหวาลูไปยังทังลอง หรือว่ากรุงฮานอยในปัจจุบัน โดยราชวงศ์หลีเนี่ยเริ่มสร้างระบบราชการที่มั่นคง วางกฎหมายแล้วก็โครงสร้างการบริหารที่เข้มแข็งขึ้นมา มีพระพุทธศาสนาที่เฟื่องฟูทั้งนิกายเตรินที่ได้รับมาจากทางเหนือ แล้วก็นิกายเถรวาทที่ได้รับมาจากทางใต้ จนกลายเป็นศาสนาประจำราชสำนัก แล้วก็ช่วยรวมผู้คนให้มีความสามัคคีกันนั่นเอง และยังมีในช่วงปีคศ 1225 ถึง 1400 ของราชวงศ์ตรานที่สามารถต่อต้านแล้วก็เอาชนะการรุกรานของชาวมองโกได้ถึง 3 ครั้ง ซึ่งเป็นชัยชนะที่ทำให้ไดเวียดเนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมาในฐานะรัฐเอกราชจากจีนที่แข็งแกร่ง แล้วก็สามารถรักษาเสถียรภาพทางการเมืองได้ยาวนาน แต่ว่าในช่วงศตวรรษที่ 15 เนี่ยไดเวียดเนี่ยก็ต้องเผชิญกับการรุกรานจากราชวงศ์หมิงของจีน จนสุดท้ายเนี่ยก็ถูกยึดครองไปในปีคศ 1407 และถือเป็นการสิ้นสุดอาณาจักรไดเวียดลงตั้งแต่นั้น